รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดงานธงเขียวราคาประหยัดปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียว ณ สหกรณ์การเกษตรนิคมบางระกำจำกัดจังหวัดพิษณุโลก ระหว่างวันที่ 8 และ 9 กันยายน 2568 หลายภาคส่วนด้านผลิตภัณฑ์การเกษตรให้ความร่วมมืออย่างพร้อมเพรียง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้เข้าถึงปัจจัยการผลิตที่จำเป็นในราคาถูก
ปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียว เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าค่าครองชีพก็ดีนะครับต้นทุนการผลิตก็ดี เป็นข้อจำกัดของพี่น้องเกษตรกร กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในหรือ DIT เราจึงมุ่งเน้นเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดครั้งที่ 4 แล้ว เรายังมีแผนไปจัดอีก 12 แห่งอาทิตย์หน้าเราจะไปเพชรบุรี
สมาชิกสหกรณ์หรือชาวบ้านทั่วไปก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้มากเลยค่ะเงิน 1,000 สำหรับชาวบ้านมันมีความหมายมากค่ะ ที่จะไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรได้อีกหลายอย่าง ก็ขอบคุณไว้ณตรงนี้ด้วย
งานธงเขียวราคาประหยัดช่วยบรรเทาต้นทุนการผลิตของเกษตรกรได้อย่างเป็นรูปธรรม พร้อมดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องทั่วประเทศ